ดีส่วนท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับออฟฟิศเคย วันนี้ผมจะมาแจกมอดวันพีซกันนะครับ คือเกิดมาปุ๊บมันจะให้สองอันนะ คือฝั่งคนกับฝั่งมนุษย์เนี่ยผมจะเลือกฝั่งคนนะ ฝั่งคนแล้วทีนี้ถ้าเลือกฝั่งคนเสร็จมันจะให้เลือก ดาบ กับธนู ผมจะเลือกดาบ อันนี้มันจะได้หนึ่งดาบมา เท่มาก แล้วเราลองมาดู ฝั่ง ของมนุษย์เงือกกันบ้างนะฮะ ว่าถ้าเลือกมนุษย์เงือกมันจะเป็นยังไงนะ นี่คือฝั่งคน เอาคนมาอีกผมจะได้รีวิวเออ นิ้วด้วย เออผมก็นั้นได้ดีกว่า นี่ฝั่งฝั่งมนุษย์เงือกนะ นี่ มันจะได้ไอ้พวกนี้มา แล้วก็ให้เราเลือกว่าฝั่งไหนผมจะเอาธนูบ้าง แล้วก็จะได้ธนูมา นี่ยิง ฝั่งมนุษย์เงือกคือมันจะมี resistance ใช่ปะวะ นั่นแหละมันจะอยู่ในน้ำได้นะเพราะมันเป็น ฝ่ายมนุษย์เงือก แต่กินผลปีศาจแล้วมันอยู่ในน้ำไม่ได้เหมือนเดิมนะ แหลกมากว่าทำไมเครื่องผมแหลกนี่ อันนี้คือ เป็นการกลายร่างเป็นมนุษย์เงือก ฉลามนี่ เนี่ยมันจะเพิ่ม การโจมตีแรงอันนี้คือคาราเต้มนุษย์เงือก ที่ภาพมันไม่ชัดคืออันนี้คือ v สิบเอ็ด เขาปรับให้ภาพมันไม่ชัดเพราะว่าจะได้ เครื่องมือถือจะได้ไม่แหลกเกินไปนะ ไอ้ภาพชัดคือเครื่องมือถือมันจะแหลกมาก อันนี้มันจะมารีวิว อาวุธก่อนเลยแล้วกัน นี่คืออาวุธทั้งหมดนะ ผมจะเอาให้หมดเลย อันนี้ไม่ได้ นี่ นี่ อันนี้ นิ้วนู้นนะเดี๋ยวผมรีวิว นี่คืออาวุธทั้งหมด มีเยอะมาก เดี๋ยวผมให้ดูมุมมองมนุษย์ มุมมองโคตรเท่นะสำหรับสามดาบนะ สำหรับสามดาบอย่างเดียวนะอันนี้คือเงานะ อืมให้ดูแบบเผินๆมันย่อยป่ะ ไม่มี skill นะ เรื่องอาวุธพวกนี้บ้าง นี่ นี่ ธรรมดานะ มันเป็นแบบนี้ ส่วนไอ้นี่ที่เราเลือกตอนแรกจะเป็น คาตานะแบบนี้เลย โคตรเท่ทุกคน ส่วนนี้จะเป็นของไอ้ตัวที่ใช้ผลทราย อันนี้ของหนวดขาว นี่สองดาบทุกคน ขนาดสองดาบยังเด้ อันนี้ของใครไม่รู้ ผม ไม่ไม่ค่อยได้ดูวันพีซด้วยนะ อันนี้สามดาบนะ เอาคาบด้วย มันมีวิธีนั้นอยู่นะ ผมปิดเสียงดีกว่า มันอาจจะดังเกินไป นี่โคตรเท่อะ อืม ก็เท่ อืม เก็บของแป๊บนะครับ เราจะมารีวิวผลปีศาจกันเลยก็แล้วกัน เอามาสัก แค่นี้ก่อน ปรับมุมมองนู้นให้ ปรับมุมมองก่อนนะ นี่เราต้องกดค้างนะ นี่คือผล สปริง ผลสปริงนะ นั่นคือการลอยตัวแล้วก็ การลอยตัวแล้วก็เพิ่มเกาะนะ ส่วนนี้คือ น่าจะหมัดสปริงนะ อ่าใช่ หมัดสปริงนะ อันนี้คือ อ่า อันนี้คือ เอ็น พี ซี ที่เดินผ่านไปผ่านมานะ เหมือนเชลโกชาครามครับ กดคุยได้นะ มันจะเอาไว้แลก พวกตังเนี่ย และตังเอาไปทำอะไร อาจจะเอาไปซื้อของได้นะ อยู่นิ่งๆ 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 อยู่นิ่งๆสิวะ นี่ตังมาซื้อพวกนี้ได้นะดาบพวกนี้ แล้วก็ยังมีคนขายของอยู่แถวนี้ด้วย เดี๋ยวผมดูแป๊บนะ เอ้า เมื่อกี้ก็อยู่แถวนี้นี่ สงสัยหายไปไวจริง ชิด โอ้ย โอ้ โอเคไม่เป็นไร เราจะมากินผลน้ำแข็งกันกันเลยก็แล้วกัน อ๋อไม่ได้น้ำแข็งเนี่ยบาเรียนี่คือผลบาเรียนะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือตอนนี้คือ พี่ผมเปิดโทรทัศน์ แต่เป็นนี้คือผลบาเรียนะทุกคนนะในผลบาเรีย นี่กลางบาเรียโคตรเท่ เท่มากเลยแต่มันไม่สมจริงเท่าไหร่ มัดบาเรียที่จริงมันจะเป็นกำปั้นนะ จำได้อยู่ อ๋อนี่คือบนได นี่แล้วกระโดดไหมว่า น้ำแข็งตามตัว ก็เต้ แล้ว นี่เออวิธีการหยุดก็คือ กดหยุดนะ นี่ถ้าไม่กดใช้นี่ก่อน กดถือก็ได้นี่ อ้าวแหลกตายพอดี แล้วทุบ อ๋อถ้าทุบมันก็ไม่นั้นนี่หว่า มามาดูผลนี้กันเลยนะผลอะไรวะ ผลอะไรวะ ผลประตู ผลอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ข้าม อ๋อนี่ผลพิษ นี่ นี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย หมัดพิษ เดี๋ยวผมจะเอา monster มาสักตัวดิ มาทดลองสักหน่อยนะ เอางัวมา อ๋อ วิ่งไวด้วยทุกคน ตีแรงมาก อะไรวะ อ๋อนี่ ส่วนนี้จะเป็นล่าง ผมจะเอาไอ้นั่นมาตัดก่อนเลย มันจะเป็นร่างยักษ์นะ ผมเอาออกเลยว่ะ ขี้เกียจปรับมุมมองอะ นี่มากินผลต่อไปคือผล ลูฟี่ ของก็เจอเลย บาสุก้าย่างยืด ย่างวะ บาสุก้า ย่างยืด โอ้ไม่ได้เหรอ มันไม่ติดอะ หรือว่ามันติดวะไม่รู้ ยางยืดมัดยางยืด ปืนกลยางยืด <laughs> จึงหมูกินได้นี่ ปืนกลยางยืดไวจัง เกียร์ สองคิดป่ะ เกียร์สอง บาสุก้า ยางยืด โอ้แรงจัง นี่ เกียร์สามไม่ นี่เกียร์สองเกียร์สาม ไม่อยู่ โอ้โห มันจะแรงน่าดู จะเหงือมาแล้วไง ปืนกลยางยืด <laughs> มันจะมีเกียร์สี่ด้วยเนาะ เกียร์สี่เดี๋ยวค่อยรีวิวกันแล้วกันนะ อืม มารีวิวก่อนดิ เดี๋ยวค่อยรีวิวกันแล้วกัน ผลนี้ นี่เอามา จะรีวิวไม่หมดก็แล้วกันนะเพราะ พื้นที่จะหมดใช่ นี่คือสายฟ้า อ่าสายฟ้านี่ลูกบอล สายฟ้าอันนี้ก็ลูกบอล เดี๋ยวผมจะรีวิว เซตนี้เซตท้ายแล้วกัน นี่ผล ผลอะไรวะ อ๋อนี่ผลสั่นสะเทือนของหนวดขาว บังขึ้นกระแทก เยอะขึ้นกระแทกอืม นี่ผลน้ำแข็ง พื้นน้ำแข็ง สามารถอยู่บนน้ำได้ด้วยนะฮะ ไปอยู่บนน้ำก็เถอะ นี่ อ่า อยู่บนน้ำได้นะ ไม่กลัวตกน้ำนะเว้ย ปาเกอร์ลงมาเร็ว นี่ บาเลีย น้ำแข็ง นี่ นกน้ำแข็ง หอกน้ำแข็ง ดาบน้ำแข็ง น้ำแข็ง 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 อันนี้ไม่เกี่ยวอะ ผมไปฆ่าหน่อย ฆ่าผู้ที่ใช้พลังน้ำแข็งจี้อะไรไม่ ไม่มี อ๋อ อันนี้พลังของ เจ้ากวาง ผมจะเอานี่มานะ มันจะมีกระดาษค่าหัวอยู่ เดี๋ยวผมจะเอากระดาษค่าหัวมาก็แล้วกัน กระดาษค่าหัวนะ มันจะเป็น อ่า อันไหนวะ เอานี่ นะแล้วก็เราก็จะ วิธีอ่ะเปลี่ยนก่อนนะ วิธีการที่จะล้างผลปีศาจคือก็เอานี่นะนะ เพื่อกินเพื่อล้างผลปีศาจ นี่กินปุ๊บเราก็จะเหมือนแป๊บ นี่เอากินเสร็จผลปีศาจก็ไม่มีในตัวแล้วเราก็ลงน้ำได้แล้ว อ่า รู้ค่าหัวค่าหัวตอนนี้ยังมีกี่ เอ้าไม่ได้ นี่ต้องกดนี่อ่า ถึงสิบเนี่ยนะ ถ้าถึงสิบอันนี้จะโผล่มานะทุกคนนะ เราก็จะกดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่ครับ ถ้าเรากด เยอะมันก็จะมี กระดาษค่าหัวตกลงมานะ ก็ตีไปเลย นี่ก็จะได้กระดาษค่าหัวหนึ่งร้อย ค่าหัวหนึ่งร้อยแล้วก็กดไปต่อ กดไปเรื่อยนะ ถ้ากดเยอะๆมันก็จะมี skill นะ อย่างเช่นก็ เดินชมจันทร์นะ มันจะเอาออกอย่างวะ คนสร้างเกมเอาออกอย่างนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ผมกดมาพักนึงยังไม่ออกมาเลย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เออ เขาน่าจะเอาออกไปแล้วนะ นี่คือกล่องสมบัตินะ เอามาสักกล่องเพื่อเปิดให้ดูนะ แล้วผมก็จะเอา เออ เอาอันไหนดี อืม นี่มันมีค่าหัวอันนี้ด้วย โคตรเยอะเลย ผมจะเอา พวกนี้มา โอเค แค่นี้พอนะ นี่คือ หีบนะ นี่ เราสามารถสร้าง ไอ้ที่ปลดล็อก กุญแจกุญแจ เดี๋ยวผมจะเอาเอ่อทองมาก่อน ทองบล็อกมา มันน่าจะสร้างแบบนี้นะ ผมจำไม่ได้นะ อืม นี่กุญแจมานะ จะได้กุญแจแบบนี้มาปุ๊บ แล้วก็กด นี่เปิดกล่อง นี่ผลหนวดขาวไหม เอออะไรนะ แล้วมันจะมีเรือนี้ด้วยนะ เพื่อให้เราขับ แล้วก็มีเรือสปอน เอออันนี้ไม่ไม่ใช่เรือ แต่เป็นเต็นท์นะ แล้วอันนี้คือ พวกที่กินผลปีศาจ แล้วนี่คือก้อนเมฆ ก้อนเมฆที่สามารถยืนได้นะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ผมด้วย ผมขอสัก ห้าไลค์ก็พอนะ ไปละ บาย